พี่ ของมาแจกครับ พี่ของมาแจกครับ อันนี้มีเสื้อผ้าพี่เลือกดูก่อน อันนี้เสื้อผ้า นะครับ ดูแกะดูได้เลย ได้เลยครับ นี่อันนี้มีกรอบเอาไปคนละกล่อง ครับ มีกรอบครับพี่ พี่หยิบเอาเลย ไม่ต้องเกรงใจครับ มียากันยุงด้วย เอาเลยครับไม่ต้องเกรงใจ เอาเลยครับมาม่าเนี่ยหยิบเอาเลยพี่ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เนี่ยกาแฟก็มี อ้าวของมาแจกครับ เอาของมาแจกครับ ของมาแจกครับ พี่ พี่เอาของมาแจกครับ ของมาแจกครับ เอาของมาแจกครับ เอาของมาแจกครับ ของมาแจกครับ เอาของมาแจกครับ มาแจกครับ เอาของมาแจกครับ หลังรถหลังรถ หลังรถนี่ครับ เอาของมาแจกครับ ครับผม ครับ อะไรครับ มีกรอบ
คุณหลาน
ครับมีมีกรอบ
กินขนมไม่กินมั้งวะ
มาเลือกเอาเลยครับ มีมีกรอบครับ
เนาะไอ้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 
มีกรอบครับ มีกรอบครับมีกรอบ ครับ
โอ้มีเสื้อด้วย
ครับ
พอดีเสื้อในรักมาแล้วเอาเสื้อตัวนี้ ไอ้เราไม่ทำไม่ได้คุณหลานนะ
ครับ
ลุงเป็น ลุงเป็นคนได้
มีกรอบครับมีมีกรอบ เนี่ยหยิบมาเลือกเอาครับเนี่ย เลยเข้าไปหยิบเอาเลยครับ แบ่งๆกันนะครับ
ต่อยผมเลยเหรอโดดโดดพี่โดดพี่ กูให้เลยวะ เอาเล่นเอาไปเลย เล่าห้าคน
ข้าวครับ ของหมดอะไรหมด
ไปไหนเล่าต่อไป
อะไรนะครับ
เขาถามว่าข้าว
คุณครับจะผักด้วย
ข้าวไม่มี
ไม่เป็นไร
มีขนมไหมครับขนมได้ไหมครับ
เนี่ย
เอาไปเลยเอาไปได้เอาไป
ได้แล้ว
โอ้ยของขนมมา
หมดเลย
ครับผม
ของกินได้ไหม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไอ้พวกเราก็
เอาให้หมดเลย
ไปขอ
อย่าเลิกกัน
ไปไปพี่ขอบคุณมากนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ให้จับเลยนะ ได้ผมจะขึ้นไปบอกครับพี่ อ่ะผมสั่งเลยเฮ้ยเล็กไอ้บุตรต่างกับกูไม่น่า เฮ้ย เรื่องเลยเรื่องของ พ่ออย่า
ไม่เอาเหรอ
เอาไปเลย
ไม่เอาเหรอ อ๋อได้แล้วโอเค ครับ ได้แล้ว
ตัวไหนดีนะจับดูดีไหมเนี่ย จะว่าพี่ให้เรามาทำแบบนี้นะ เนี่ยต้องใช้เจ้าของมือเท้าเลยผมนี่
เดี๋ยวผมวาง
รอเลยเป้
เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับเผื่อ
ครับ
เผื่อมีคนมาหยิบเอาไปอีก
ไม่ว่านะก็มาแจก
ครับ
กูทิ้งไว้ดูแล้ว ไม่เอาไว้ว่าตรงนี้เลย ให้มาแจกไม่ได้มาทิ้ง ผมนะเจ็ดแค่นั้นผมก็นะแค่นี้นะ เดี๋ยวนะให้เราให้มานะพี่นะ นี่ลูกศิษย์เอกผมพี่ได้เมา เล่นเอาไปตา พี่ผมยกไปตามรุ่นทางเราเลยผมลองดูเขานะ
อ๋อ ได้ได้ได้พี่พี่ยกไปก็ได้
สี่ห้า โอเค
เนี่ย ขนมมาจริง
ด้วยอะไรได้เออแจกฟรีไง
ครับ โอเคพี่ยกไปก็ได้ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์เออโอเคให้เราเลยนะ
ให้เพื่อนมา เพื่อนมาเลือกเอา ครับนี่นี่ ลอง
ให้เรามา